ด้านหลังของผมเนี่ยจะเป็นพระพิฆเนศเทพเจ้าแห่งความสำเร็จความสมความปรารปรารถนาของวัดบางแพรก จังหวัดนนทบุรี เพื่อนๆถ้าผ่านไปผ่านมาเนี่ยเข้ามาขอพรพระพิฆเนศของวัดบางแพรกได้ ผมเชื่อนะครับว่าพระพิฆเนศเนี่ยเทพแห่งความสำเร็จเนี่ย จะช่วย ให้เพื่อนๆสายมูที่มีความเคารพนับถือของ องค์ท่านเนี่ย ประสบในเรื่องของความสำเร็จที่เราไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการศึกษาอะไรก็ตามเนี่ย ทำอะไรก็สมความปรารถนาทุกอย่าง นะครับ บ้านมนตาเรามีพระพิฆเนศที่แกะจากแร่ศักดิ์สิทธิ์ของกาญจนบุรีคือแร่เขาคึม นะครับ เพื่อนๆสายมูคนไหนที่อยากได้เนี่ย สามารถทักไปที่บ้านมนตาได้นะครับ ตรงนี้ผมอยากจะบอกเพื่อนๆนะครับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ถ้าเราเคารพนับถือนะครับ ผมเชื่อเลยว่าจะช่วยให้เพื่อนๆสายมูเนี่ย ประสบในเรื่องของความสำเร็จ หลายคนบอกว่า ไม่อยากจะเข้าวัดเลยช่วงนี้นะครับไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงนะครับ พระจะเป็นยังไงก็ตามเนี่ยแต่ผมเชื่อเลยว่ารูปเคารพรูปศักดิ์สิทธิ์เนี่ยความศักดิ์สิทธิ์ก็ยังคงอยู่พุทธคุณก็ยังคงอยู่ ดังนั้นเรากราบไหว้ในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นรูป เคารพเนี่ยผมเชื่อเลยว่าเรามีแต่สิ่งสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตอย่างแน่นอน อีกเรื่องหนึ่งอยากจะบอกเพื่อนๆสายมูนะครับว่า ตอนนี้พระราหูกำลังจะย้ายเรือน ดังนั้นเนี่ยจะมีผลกระทบกับพวกเราเหล่าสายมูแน่นอน ไม่ว่าจะดีขึ้นหรือจะแย่ลง ถามว่าจะทำยังไงเพื่อให้การเดินต่อไปเนี่ยของชีวิตเราเนี่ยดีขึ้น เราต้องนำนะครับ พระราหูมาบูชานะครับอันนี้เราแกะจากแร่ขาวคึมพระราหูเนี่ยนำมาติดตัว ลองเราให้ความเคารพท่านนะครับให้ความศรัทธาในในตัวของท่านเนี่ย ผมเชื่อเลยว่าสิ่งติดขัดพวกนี้จะหายไป นะครับบ้านมนตาเราเนี่ยนอกจากมีพระราหูที่แกะ จากแร่ขาวคึมนะครับเราก็จะมีกะลาตาเดียวที่แกะ เป็นรูปพระราหูนะครับหรือว่าคดมะพร้าวที่แกะเป็นรูปพระราหูก็ตาม เนี่ย สิ่งเหล่านี้บอกเลยว่า บูชาแล้วเนี่ยรับรองปังทุกคน นะครับแต่ถ้าเกิดคนไหนที่บอกเฮ้ย ไม่ต้องหรอก ผมเชื่อเลยว่าคุณ อาจจะต้องประสบในเรื่องของการติดขัดตรงนี้ บางคนบอกว่า การถ้าเราติดขัดเนี่ยให้ไปลงเสริม ให้ให้ลง ไปลงในเรื่องของวิชาอะไร อะไรก็ตามเนี่ยผมบอกเลยว่าณวันนี้เนี่ยนะครับ ลองเราลองลองมาทบทวนดูนะครับ บางคนเขาบอกว่าลงมากเกินไปก็ไม่ดี ลงน้อยเกินไปก็ไม่พอ ลงอย่างไงให้พอดี ผมเชื่อว่าเพื่อนๆสายมูเนี่ยที่ลงตามสถานที่ต่างๆเนี่ย กลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยผมเชื่อเลยว่า มีดีที่เกินพอ บางทีมันอาจจะมากจนเกินไปนะครับถามว่าแล้วเราจะลดสิ่งเหล่านี้ได้ยังไง อาจจะต้อง งด การลงเสริมอะไรต่างๆเนี่ยไปก่อนนะครับแล้วก็ใช้น้ำว่านเนี่ยเพราะเราไม่รู้กันว่าสถานที่ที่เราไปลงเนี่ย อันไหนเป็นพุทธคุณนะครับ อันไหนเป็นอวิชชาแต่สิ่งที่แน่ๆคือไม่ว่าจะเป็นอวิชชาหรือพุทธคุณ ลงมาอยู่ที่ตัวเรา ดังนั้นการเอาออกเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ยากดังนั้นเนี่ย ผมแนะนำนะครับว่าให้ เราหาน้ำมนต์ตามวัดแล้วก็ ใช้เกลือเนี่ยผสมแล้วก็อาบเอาสิ่งพวกนี้ออกไปแต่เราไม่ต้องรับเพิ่ม อันไหนที่เป็นพุทธคุณก็ยังคงอยู่ อันไหนที่เป็นอวิชชาก็จะหลุดออกไป สิ่งเหล่านี้เนี่ยเราจะรู้ได้ยังไง ตัวของเราเนี่ยจะบอกเองเลยว่าพอเราทำสิ่งเหล่านี้เนี่ย มันจะดีขึ้นเองจริงไหม ตรงนี้ก็ต้องฝากเพื่อนๆสายมูนะครับว่า ลองปรับเปลี่ยนดู เปลี่ยนจากการลงเสริมหาธาตุกายสิทธิ์นะครับหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตำนานมาแขวนดู ผมเชื่อเลยว่าเพื่อนๆชีวิตของเพื่อนๆเนี่ยสายมู ที่พบกับการติดขัดเนี่ยจะดีขึ้น แต่สิ่งเหล่านี้เหล่านั้นเนี่ยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ขอให้เพื่อนๆเนี่ยมา หาจากสถานที่ที่เราเชื่อถือได้เท่านั้นเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ย บางสถานที่ณวันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่ามีของปลอมนะครับของเลียนแบบ ธาตุกายสิทธิ์พวกเนี้ย ออกมาให้บูชากัน ดังนั้น สถานที่ที่เชื่อถือได้เนี่ยจึงเป็นทางออกของเพื่อนๆเราสายมูทุกท่านนะครับ